เอาใจลูกค้า REVO ที่ชอบรถ REVO ปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูก น้องๆคันนี้เลยค่ะ ราคาเพียง 359,000 บาท เป็นรถปีคศ 2018 ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ตัว E Smart Cab เกียร์ธรรมดา ที่สำคัญเลย ค่างวดน้องผ่อนตลอดสัญญาเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่า และที่สำคัญลูกค้ามีเครดิตจัดไปเลยออกรถ0บาทค่ะมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของน้องนะคะ เป็นไฟตาแท้จากโรงงานล้อแม็กนะคะ จากโรงงาน มือจับนะคะกันรอยแถมให้ไปแล้วเรียบร้อย ภายในของเรากว้างขวางมากๆ เปิดแคปได้ถึง 90 องศา ไมล์เพียง 110,000 กิโลเมตร มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเดิมจากโรงงาน พร้อมโหมด Power Mode และ Eco Mode ค่ะ ด้านหลังของน้องบอกเลยว่าด้านล่างโช้คเดิมแหนบเดิมนะคะ มาพร้อมในส่วนของกันชนท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ห้องเครื่องของเรามีระบบเบรก ABS ให้นะคะ เครื่อง 2.4 ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ มีสีแต้มจากโรงงานแผ่นกันความร้อน ข้อควรระวังนะคะมอกแผ่นเพจสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ท่านใดอยากได้รถ REVO ราคาถูกนะคะผ่อนสบายๆเพียง 6,000 กว่าบาท ต้องคันนี้เลยค่ะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 096-1966699 ค่ะ